เราลอง test ดู ปึ๊บเห็นไหมครับมันก็จะใส่เสร็จแล้วนะครับจากเดิมเนี่ยที่คือมันต้องใส่เสร็จที่วินาที22นะครับนี่คือเราก็ดึงมาให้มันเสร็จที่วินาทีที่18แล้วก็ปิดไป
ค่ะ
แบบนี้เลย นะครับก็จะได้ แอนิเมชันแบบนี้
อา
นะครับก็คือตามที่เราเซตไว้เลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน 7 วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอต้อนรับทาง Technical Support ของเราด้วยค่ะ ขอต้อนรับพี่บุชค่ะ
ครับสวัสดีครับผมบูรณพลนะครับผม
เป็นยังไงคะ ช่วงนี้คืออยู่บ้านกันเลยใช่ไหมคะ
โอ้อยู่แต่ห้องครับไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> Work from home กันทั้งเดือน
อันนี้คือเป็น
ครับ
ลุคแบบว่าห้องพี่บุชเลย
ใช่ครับห้องแบบหวานแหววหน่อย <laughs> ครับ
ทำงานกันแบบนี้เลย <laughs> ดูไม่ค่อยเข้ากับลุคเราไหมคะ
ใช่ครับดูแบบขัดกันมาก <laughs>
<laughs> แน่นอนนะคะว่าวันนี้เราก็มาเจอกันเช่นเคย แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการ ทำคลิปวิดีโอแบบออนไลน์นั่นเองนะคะ แต่แน่นอนว่าความเข้มข้นในเรื่องของเทคนิคทริคดีๆที่จะนำมาสอนวันนี้แน่นอนว่าจัดเต็มแน่นอนใช่ไหมคะพี่บุช
ครับ ครับผมใช่แล้ว ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม
โอเค
Composer นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำพวกแอนิเมชันนะครับหรือว่าคู่มือการติดตั้งพวกเครื่องจักรอะไรต่างๆเนาะก็คือหลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินมาแล้วแหละเนาะว่ามันใช้ยังไงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แน่นอนโอเคว่าวันนี้เข้มข้นแน่นอนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเข้าหัวข้อแล้วก็ให้พี่บุชลุยแบบเต็มๆนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรากันก่อนค่ะ
สวัสดี เธอดูเป็นเด็กดีนะ
ครับ
เธอมีความคิดที่อยากจะ
อะไรเหรอฮะ
อ้อ ฉันหมายถึง เธออยากจะมาเป็นพวกเดียวกับฉันไหม
พวกใต้ดินเหรอฮะ
ใต้ดินเหรอ <laughs> ฉันขอเลือกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่เธอไม่จำเป็นต้องเสียอะไรเลยแต่หากล่ะ
แล้วใครจะคอยสอนผม คอยช่วยเหลือผม แก้ปัญหาให้ แล้วใครเชื่อถือผมล่ะคะ
ให้เราช่วยเถอะครับ เพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่าย SolidWorks และโซลูชันด้านการออกแบบครบวงจร AppliCAD ของแท้ดูแลได้นะครับ
อืม
กลับเข้าสู่รายการกันแล้วนะคะ เอาละค่ะพี่บุชเวลานี้ให้พี่บุชลุยเลยดีกว่านะคะ
ครับ โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนเนาะอันนี้จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า
ค่ะ
SolidWorks Composer อย่างที่บอกไปนะครับ
อือหือ ค่ะ
Composer เนี่ยเขาจะไว้ทำพวก 2D นะครับที่เป็นการนำเสนอการ present นะครับ 2D 3D ที่เป็นวิดีโอด้วยนะครับ
ค่ะ อือหือ
ในส่วนของที่เขาทำได้เนี่ยนะครับก็เหมือนกับทำพวกเอกสารคู่มือนะครับ อย่างเช่นเรา ทำเครื่องจักรเสร็จแล้วเนี่ยเราอยากได้คู่มือเวลาติดตั้งเนี่ยให้ทางกับช่างหน้างานเนี่ยเขาติดตั้งเนี่ยนะครับเราก็จะทำไอ้พวกเอกสารตัวนี้นะครับให้เขามองได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อา
หรือว่าเราจะเอาไปไว้ service ที่หน้างานก็ได้ นะครับลองยกตัวอย่างสมมติว่าเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์จากอิเกีย
ค่ะ
แล้วเราต้องประกอบเองเงี้ยนะครับ
อะฮะ
เขาก็จะมีคู่มือที่เป็นกระดาษ ให้เรานะครับเราก็จะเปิดตัวนั้นนะว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างมีกี่ตัวแล้วก็เวลาประกอบเนี่ยมันประกอบอันไหนอันไหนก่อน1
ค่ะ
2 3อะไรประมาณนี้
อา เหมือนพวกประกอบตู้ประกอบโต๊ะอะไรแบบนี้
นะครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือเราจะใช้ในเรื่องของการ
ค่ะ
training ก็ได้สื่อสารก็ได้นะครับ
ค่ะ
รวมถึงเราจะใช้ในเรื่องของการนำเสนอหรือว่า Marketing เนาะก่อนที่เราจะผลิตออกมาจริงๆ ให้กับทางลูกค้าเนี่ยเขาได้เห็นภาพก่อนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตัว Composer เองอย่างที่บอกคือสามารถทำที่เป็น 3D Animation ได้นะครับก็คือเขาก็จะรับไฟล์ SolidWorks นี่ที่เราออกแบบไว้แล้วเนี่ยมาทำงานต่อทำ Animation ต่อ นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น Manual ที่เป็นแบบภาพนิ่ง แบบนี้นะครับใส่เป็นขั้นตอนเอาก็ได้
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็จะทำเป็น ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ ที่ใช้สำหรับว่ายน้ำนะครับหรือว่าดำน้ำนะครับ
อา ค่ะ
ตัวนี้เราจะเรียกว่าตัว Sea Scooter นะครับก็จะมาทำ วิดีโอเนี่ย ตามนี้เลยนะครับว่าถอดประกอบแบบนี้นะครับแล้วก็
อา
เวลาเราถอดเนี่ยก็จะมีการซูมให้เราดูด้วยว่า
ค่ะ
มีตรงไหนบ้าง นะครับแล้วก็
อา ค่ะ
มีการ ใส่มีการ หมุนวิวอะไรต่างๆเนี่ยก็คือทำเป็นเบื้องต้นเนาะของตัววิดีโอตัวนี้
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือเป็นตัวที่สำเร็จมาแล้วนั่นเอง
ใช่ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาก๊อบปี้ใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่เราจะมาแกะตัวนี้แหละนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เปิดวิดีโอให้ดูเนี่ยมันสร้างขึ้นมาอย่างไง
ค่ะ อืมทีละจุดแบบเป๊ะๆค่ะ
นะครับ ใช่แล้ว โอเคเนาะอันนี้เข้ามาที่โปรแกรมเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวหน้าตาของตัว Composer นะครับComposer เองเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2โหมดเนาะเวลาที่เราจะทำงานนะครับก็จะมีที่เป็นแบบว่าเป็นภาพนิ่งนะครับเป็นเก็บเป็นภาพเป็นวิวไว้กับ
ค่ะ
เป็นแอนิเมชัน นะครับเราเวลาเราทำเนี่ยเรากดสวิปตรงนี้เลย
อือฮึ
อันนี้เป็นภาพนิ่งก่อนนะครับถ้าเรากดสวิปอีกทีหนึ่งเป็นม้วนฟิล์มตรงนี้ก็คือจะเข้าโหมดวิดีโอแล้ว
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
โอเค step แรกเลยนะครับเนี่ยเราเปิดชิ้นงานมาแล้วนะครับ ตามวิดีโอเลยนะครับ ที่เราจะทำเนี่ยเราจะเปิดตัวคลิปตัวนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นไทม์ไลน์นะครับในการสร้างวิดีโอ นะครับ ขั้นตอนแรกเลยง่าย ๆเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็จะ ดึงในส่วนของไทม์ไลน์ตรงนี้ขึ้นมาก่อน อย่างเช่น 2 วินาทีแรกเนี่ยเราต้องการทำอะไร
ค่ะ อือฮึ
นะครับ 2 วินาทีแรกตรงนี้นะครับ ต้องการที่จะ เซตในส่วนของตัวที่บอกตรงนี้ก่อน ตัวคลิปตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตัวคลิปตรงนี้นะครับ เรามาที่แถบ assembly เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับ SolidWorks ก็คือ Feature Manager Design Tree คือส่วนที่เป็นบอกส่วนประกอบ ว่า part ตัวนี้มันมีชิ้นส่วนอะไรบ้าง นะครับสมมติว่าเราเลือกชิ้นนี้
ค่ะ
นะครับ เราบอกว่า set location ไปเซตตำแหน่งเริ่มต้นของเขาก่อน นะครับ ที่วินาทีที่ 2นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะขยับมา สมมุติเราขยับ แถบ timeline เนี้ยนะครับ เวลาเรากด control แล้วกด scroll เมาส์เนี่ยมันก็จะเลื่อนขยับเวลามา เรากลับขยับมาที่วินาทีที่
ค่ะ
3 ตรงนี้นะครับ
อือฮึค่ะ
เราบอกว่าวินาทีที่3วินาทีที่ 3 ตัวเนี้ย ต้องการที่จะหมุน นะครับ เราก็มาเลือกที่ transform นะครับ เลือกเป็น rotate นะครับ
ค่ะ
กด alternate ที่1ค้างไว้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มาที่แกนหมุนตรงนี้ ให้เราเลือกให้เป็นแบบเป็นโค้งแบบนี้นะครับ เราก็ หมุนออกมาแบบนี้ เราต้องการหมุนออกมากี่องศา สมมติในตัวอย่างเนี่ยเอาสัก 90 แล้วกัน
ค่ะ
ตัวนี้เป็นวิวแรกเนาะ เราลองย้อนวิดีโอไปดูนิดหนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่1นะครับ ให้กดให้ดูแป๊บหนึ่ง ซ่อนมันเล็กไป วินาทีที่0ถึง1นะครับ ยังไม่มีการขยับอะไร พอ1มาพอ1พอ2มา3เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้มันเริ่มเปิดออกมาแล้ว
อาโอเค
ถัดมานะครับ เราบอกว่าเราจะเปิดด้านนี้บ้าง
ค่ะ
เราก็จะเอียงมาแบบนี้ นะครับ มาแบบนี้เลย เราก็บอกว่าเซตมุมกล้อง จะเห็นว่าจาก0เนี่ยมา3เนี่ยไหมครับ พอเราเปลี่ยนมุมกล้องปุ๊บ มันหันมาทางนี้แล้ว
ค่ะอือฮึ
จากนั้นเราก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้แล้วก็มาเซต ตัวคลิปด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า set location ไปนะครับ ที่ตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ ขยับมาวินาทีที่ 5วินาทีที่5เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราจะทำการ rotate เหมือนกันนะครับ เราก็ซูมเข้ามานิดนึงนะครับ คลิกไปทีหนึ่ง
ค่ะ
เราก็หมุนออกมา
อา
ให้มันล็อกจุดไว้
โอเค
ประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวลองย้อนให้ดูนิดหนึ่ง จาก3 มา5เนาะ
อืมโอเค
ตัวนี้ นะครับ
ครบ2ด้านเปิดหมดนะคะ
สองด้าน ถูกต้องครับ ทีนี้เวลามันเปิดเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเปิด2ด้านเลยเนาะตามที่เราทำทีละ
ค่ะ
step
ค่ะ
นะครับ step ต่อไปนะครับ step ต่อไปเนี่ยเราจะทำการถอด ในส่วนของตัวฝา ด้านหน้านะครับจริงๆใน Composer เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ฟังก์ชันที่สำเร็จรูปเลยในการแบบ ถอดออกแล้วก็ทำการซ่อนด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็จะอยู่ในตัว Workshop ตรงนี้จะชื่อว่า Animation Library พอเรากดขึ้นมาปุ๊บนะครับเขาก็จะมีให้เลือกเลยว่าเราจะทำเป็นแบบ Highlight หรือว่าเป็น Motion นะครับแบบ Highlight คือมันก็คือแค่ขยับเป็นแค่กระพริบเป็นแสงเฉยๆ
ค่ะ
เป็นการให้เห็นแค่แสงนะครับถ้าเป็นแบบ Motion เนี่ยก็คือจะเป็นการขยับด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ ในนี้มันก็จะมีท้ายอีกว่าเราต้องการจะเป็นการ install remove หรือว่าเป็นการถอดสกรูใส่สกรูอะไรพวกนี้นะครับเราก็เลือกได้ นะครับทีนี้ตัวนี้ต้องการจะเป็นถอดเป็น remove นะครับจะถอดตัวนี้ออก
ค่ะ
นะครับ เขาก็จะมีค่าตัวนี้ให้เซต ส่วนแรกเลยเป็น flash flash ก็คือการกระพริบ นะครับเริ่มต้นจากใช้เวลากี่วินาทีแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
start time จาก0ถึง1ก็แสดงว่าใช้1วินาที
อือฮึ
นะครับเป็นสีอะไรเป็นเราอาจจะเอาเป็นสีเหลืองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ repetition ก็คือตัวนี้กระพริบ3ครั้ง
ค่ะ
เป็นกระพริบก่อนนะครับ ถัดลงมาเป็น translate นะครับก็คือมีการย้ายการ move นะครับนั่นเอง นะครับก็คือเราก็จะเซตเลย จากมันกระพริบมา1วิละตอนนี้ก็วินาทีที่2ถึง4เนี่ยต้องการให้มันถอดออกมานะครับ
ค่ะ
เวลาถอดออกมาเนี่ยเราก็ต้องดูแนวแกนก่อนว่า ถอดมาด้านนี้เป็นแกนเป็นแนวแกนอะไรเราแค่เอาเมาส์มาชี้ด้านบนตรงนี้
อือฮึ
นะครับถ้าเป็นสีแดงเนี้ยนะครับเราก็รู้แล้วเป็นแนวแกน
ค่ะ
x นะครับเราก็มาปรับตรงนี้ที่ x นะครับตรงนี้ก็ต้องใส่เป็น-1นะครับเพราะว่า x บวกมันเป็นข้างในนะครับแต่ว่าเราถอดข้างนอกก็คือ เลขก็จะสวนทางกันนะครับเป็นติดลบนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนตรงไหนที่ไม่ได้มีการ translate เนี่ยก็ต้องเป็นก็คือปรับเป็น0นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เราก็จะดูในเรื่องของ set transparency นะครับเมื่อเวลาที่มันถอดมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่เวลา 4-5 ตรงนี้คือ1วิก็คือให้มันทำการ hide ไปเลย นะครับซึ่ง timeline ก็จะประมาณนี้นะครับจาก0ถึง1เป็น flash นะครับจาก2ถึง4เป็น
ค่ะ
translate นะครับอันนี้ก็จะเป็นเวลารวม
อือฮึ
overview นะครับเราบอกว่าชิ้นนี้นะครับกด create ไปทีหนึ่ง เขาจะสร้างตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยตรง timeline คำว่า remove นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ลองกดเล่นทีหนึ่งเห็นไหมครับมีการกระพริบปุ๊บ แล้วก็ถอดออกมา
อา
แล้วก็ hide ไปก็คือตามเงื่อนไขตรงนี้เลย
ค่ะ อือฮึ
นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดไปปิด option ตรงนั้นไปนะครับ
ค่ะ
ถัดมาเวลาที่เราถอดตรงนี้แล้วนะครับ เราต้องการที่จะถอดในส่วนของตัว แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ด้านในตัวนี้
ค่ะ
นะครับ ก่อนที่เราจะถอดเราก็ต้องเซตตำแหน่งเริ่มต้นของเขาก่อนนะครับแล้วก็คลิกที่แบตเตอรี่ทีหนึ่ง นะครับกด
ค่ะ
set location นะครับ เราบอกว่าจะถอดที่11 นาทีที่ 11 นะครับคลิก เลื่อนไทม์ไลน์มาที่ 11 วิก่อน คลิกไปทีหนึ่งแล้วก็ เลือก transform นะครับเลือกเป็นแบบ translate ก็คือดึงในแนวแกน ดึงแบบนี้ปึ๊บ แบบนี้
ค่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเราทำมา11 วิแล้วนะครับ
ค่ะ
เนี่ยลองย้อนให้ดู1มา2เปิดซ้ายเปิดขวา
อือฮึ
กระพริบนะครับแล้วก็
ค่ะ
hide แล้วก็ถอดแบตออก
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมขอปรับให้มันเล็กลงนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เราอยากบอกว่าเราจะดูในส่วนของ detail ที่เป็นขั้วแบตเตอรี่บ้างตรงนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะดูในส่วนของตัวขั้วแบตเตอรี่เนี้ยเดี๋ยวผมต้องการจะเซตมุมกล้องตรงนี้ก่อน กดเซตมุมกล้องไปปุ๊บ นะครับแต่ลองย้อนให้ดูนิดนึง เนี่ยเวลาที่มันจากเห็นกล้องตัวที่3นะครับจากวินาทีที่3ตรงนี้มาถึงวินาทีที่11เนี่ยมันจะขยับมาตรงนี้แหละ
ค่ะ อือฮึค่ะ
นะครับ แต่ว่าเราต้องการให้มันขยับเริ่มตั้งแต่10ไปถึง11นะครับแล้วก็สามารถ copy ตัวกล้องตรงนี้นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากมา แบบนี้นะครับ จากทีนี้จากกล้องจากตัวที่3เนี่ยมาถึง10เนี่ยมันจะยังไม่ขยับใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นกล้องวิวกล้องตัวเดียวกัน
ค่ะ อะฮะ
จาก10มา11เนี่ยแหละมาถึงจะขยับ
อา
แบบนี้
โอเคค่ะ
โอเค ทีนี้เวลาเราเซตในส่วนของที่เป็น ตัวแว่นขยายนะครับเราสามารถกด Space Bar แบบนี้ได้เลย
ค่ะ
พอเรากด Space Bar เสร็จปุ๊บกดตัว เครื่องมือมันออกมานะครับแล้วก็ เลื่อนไป
อืม
ทีนี้ ส่วนแรกเลยเนี่ยเราจะทำแบบว่าให้มัน เล็กลงก่อนเนาะให้มันอันเล็กก่อนแล้วค่อยขยายขึ้นมานะครับ
ค่ะ
บอกตัวนี้ผมบอกว่าเซต ตรงนี้ไป diggle ไปอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ set diggle key เราลองย้อนกลับมาปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้ นะครับ
ค่ะอือฮึ
เวลาสัก 11.5 แล้วกันสักครึ่งวิเนาะ ประมาณนี้นะครับบอกว่าให้ตัวนี้มันขยายขึ้นแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็มีการซูมแบบนี้ด้วย
อา
แล้วก็กดเซต
ค่ะ
จะเห็นว่าเหมือนกับ มันจะค่อยๆขยายมานี้
ค่ะ
นะครับแบบนี้
อาให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
แล้วก็ ถูกต้องครับทำเหมือนกับ
ค่ะ
ค่อยๆขยายออกเนาะค่อยๆดูค่อยๆซูม
อือฮึ
detail ออก
ค่ะ
ถัดมานะครับที่วินาทีที่12เนี่ยเราบอกว่าเราอยากจะให้วิวเนี้ยมันค้างไว้อยู่นะครับก็ง่ายๆเลยเราก็แค่ copy key ตัวเนี้ยดึงออกมาอีกหน่อยหนึ่ง
โอเคค่ะ
มันก็จะเป็นวิวเดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าเหมือนกับเราหน่วงเวลาให้อีก ครึ่งวินาที
อือฮึ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะซูมอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นวินาทีที่13แล้วกันนะครับ13ตรงนี้
ค่ะ
นะครับเราก็ลากมาแบบนี้ มาซูมอีกด้านหนึ่ง เป็นขั้วบวกมาเมื่อกี้เราดูขั้วลบไปแล้วเนาะ เราก็กดเซตไปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ย step ต่อไปเนี่ยนะครับเราจะทำให้กล้องแว่นขยายเนี่ยหุบแล้วก็หายลงไป นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเวลาทำเนี่ยก็ ขยับเวลามาอีกนะครับ
ค่ะ
ก็คือหลักการมันคือขยับเวลาเลื่อนโมเดลขยับเวลาเลื่อนโมเดลมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้ นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ปรับให้มันเล็กลงนะครับแล้วก็ ขนาดตัวนี้ แล้วก็กดเซตไปทีหนึ่ง นะครับ แล้วก็วินาทีที่14เราก็บอกว่าให้มันหายไปถ้ากด space bar ซ้ำทีหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ set wiggle มันก็จะหายไปแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้เราจะลองไล่ให้ดูจาก10วินาทีที่10เนาะ พอถอดมาปุ๊บซูม
อือฮึ
ครับ แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็หายไปนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ขยับมาที่วินาทีที่15บ้าง วินาทีที่15เนี่ยก็บอกว่า ให้ตัวเนี้ย มุมกล้องเนี่ยกลับมาที่ตรงนี้นะครับเราก็กดเซตมุมกล้องไป แบบนี้เลย แต่มุมกล้องเนี่ยเราบอกว่าเราจะเอามุมกล้องก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมาที่วันที่14 copy มา ก็คือจะให้มันขยับตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไป
ค่ะ
ค่อยๆขยับมาแบบนี้นะครับ
อือฮึ
โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราโชว์อุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการใส่คืน ใส่คืนเราก็จะใส่ตัว แบตเตอรี่ตัวนี้คืนไปที่เดิมนะครับเราก็คลิกไปเลย จากจุดนี้นะครับเราบอกว่าเรา set key location key ก่อนนะครับ แล้วก็ขยับมา ปึ๊บ นะครับแล้วก็คลิกขวาทีนึง เราจะเลือกเป็นแบบrestore ก็คือให้มันกลับไปในตำแหน่งเดิม นะครับกดปึ๊บกลับในตำแหน่งเดิมแบบนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ พอมาวิวตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็ ใส่เป็นเหมือนเดิม
อืม โอเคค่ะ
นะครับง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้นะครับ เราต้องการที่จะประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเนาะ นะครับ ส่วนหัวเนี่ยมันถูกไฮไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเปิดมันขึ้นมาได้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เราก็จะไปหาชื่อตัวเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัวโคนมัน โคนมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ เราจะใช้เอฟเฟกที่ชื่อว่า fade in
ค่ะ
ตัว fade in เนี่ยมันก็จะค่อยๆค่อยๆมานะครับ มันจะเป็นproperty จะเป็นตัวสีแดงตัวนี้ opacity นี้นะครับเวลาเราขยับเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อา
ปึ๊บ เป็นสีแดงแบบนี้ค่อยๆขยับมา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ถัดมาเราก็จะ copy key ในส่วนของที่เป็น ที่เราสร้างไว้แต่ตอนแรกเนาะ ก็คือจะเป็น key ตัวนี้นะครับ ที่มันมีการ
ค่ะ
หมุนแล้วก็เปิด
อือฮึ
ก็คือเราสามารถที่จะ copy ตรงนี้นะครับ ที่ถูกสร้างไว้แล้วนะครับ
ค่ะ
เราดึงมาดึงถอยมา จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ คลิกขวาแล้วก็ invert นะครับ ก็เหมือนกับการกลับด้าน
ค่ะ
เนี่ยพอมันใส่มาปุ๊บ
อา
มันก็จะเหมือนกับไม่ต้องไปสร้างซ้ำเนาะก็คือจะกลับด้าน
ค่ะ ปิดให้เลยรวดเร็ว
แต่ว่าเวลา ที่มันสร้างเนี่ยนะครับ เราอาจจะ ปรับตัวนี้นิดหน่อย เพราะว่าเวลามันอาจจะไม่ได้เท่ากันเนาะคือเราจะให้ฝาเนี้ยใส่เข้าไปก่อน
ค่ะ
ก่อนที่มันจะ grip lock ตรงนี้
อือฮึ
นะครับ เวลาจะแก้ไขนะครับเราก็มาคลิกที่ตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ เราเลือกฟิลเตอร์ที่เป็นตัวเนี้ยตัวที่เป็นตัว key ตัวเนี้ยนะครับ เราบอกว่า จากเวลาที่มันใส่ที่มันปิดฝาเนี่ยนะครับ ก็เลื่อนลงมาให้มันสัก 18 วิ ลองเปิดปิด key ไปแล้วลองย้อนมาดูใหม่ เราลอง test ดู ปึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะใส่เสร็จแล้ว นะครับ จากเดิมเนี่ยที่คือมันต้องใส่เสร็จที่วินาที 22 นะครับ นี่คือเราก็ดึงมาให้มันเสร็จที่วินาทีที่ 18 แล้วก็ปิดไป
ค่ะ
แบบนี้เลย นะครับ ก็จะได้แอนิเมชันแบบนี้
อา
นะครับ ก็คือตามที่เราเซตไว้เลย ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราเซฟนะครับ ก็มาที่ Workshop นะครับแล้วก็มาที่วิดีโอ
ค่ะ
แล้วก็เลือกเป็นแบบ Full HD เลย
ค่ะ
แล้วก็เซฟเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะได้ตัวอย่างแบบที่ให้เห็นให้ดูตอนแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีก
ครับ
step หนึ่งของการทำงานที่ดูมีความ professional มากยิ่งขึ้นนะคะพอเราที่แบบมีวิดีโอรูปแบบแบบนี้
ใช่ครับ ครับผม
ปกติคือการที่เราจะใช้การทำแบบนี้ค่ะ การทำพวกแบบวิดีโอในการแยกชิ้นส่วนอะไรแบบนี้มันจำเป็นสำหรับงานประเภทไหนบ้างคะพี่บูช
จริงๆก็จะเป็นพวกงานในส่วนของงานพวกเครื่องจักรหรือพวกงานติดตั้งอะไรพวกเนี้ย นะครับเพราะว่าเวลาที่เราไปหน้างานเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้ไม่เห็นไม่ได้สะดวกเท่าไรนะครับมันอาจจะต้องมีติดอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าเนี้ยถ้าเราได้เตรียมตัวไปก่อนนะครับเราก็สามารถที่จะทำงานได้ไวขึ้น
ค่ะ
เราได้เห็นอุปกรณ์ก่อนหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่บูชมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำทริคดีๆนะคะ
ครับ
ในการใช้งาน เป็นเรียกว่าเป็นตัว add-on ได้ไหมคะ
อาใช่ครับเป็นตัว
ค่ะ
add on ครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อกับทาง ApplicAD ได้เลยใช่ไหมคะพี่บูช
อาใช่ครับติดต่อมาได้เลยเนาะอืม
ค่ะ วันนี้ก็ต้องฝากแฟนๆรายการของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราค่ะ เราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้แหละในการสอนการใช้งาน SolidWorks นะคะ ต่างๆมาฝากกับทุกๆท่านอีกแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ